All oh. right. ธรรมะนาธรรมะยานธรรมะมัทิตมะธรรมะปัญญาธรรมะเบิดจตญาณธรรมะสัมมาทิฏฐะ วะตมะอบปานนาตามะาโนปานนาตามะอบปติโรอาตามะตาตีตาตามะตานาตาตามะปายุปันน uh